สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มณฑาก็มีเสื้อ นะคะ เอ่อสีใหม่ค่ะ เป็นชุดเซ็ตนะคะ สีออกออกส้มๆ ออกโอรสโอรสนิดๆนะคะ มานำเสนอเพื่อนๆกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคอเต่านะคะ ตัวยาวนะคะ สามสิบสาม นิ้ว เอ่อพร้อมกับกางเกงยางยืดรอบตัวนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ นี่ยางยืดรอบตัวมีกระเป๋าใบใหญ่ๆข้างหน้าพี่มณฑาเรียกว่ากางเกงทรงรับทรัพย์นะคะ เรามีตะเข็บแต่ตรงเป้าอย่างเดียวนะคะ ไม่มีตะเข็บด้านข้างนะคะ ตัวนี้พี่มณฑาทำเป็น สามชิ้น คือเซตของพี่มณฑาสามชิ้น คือเสื้อ คอเต่าแขนกุดตัวสั้นเป็นเสื้อครอปหนึ่งแล้วก็เสื้อตัวยาวสายหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าได้ตัดสินใจนะคะ ได้เลือกว่า อยากได้เสื้อสั้น อยากได้เสื้อยาวนะ อันนี้ก็เลือกตัดสินใจได้นะคะ พี่มณฑาขายเป็นเซตคือเซตสองตัว แต่ให้ลูกค้าสามารถเลือกเป็นตัวสั้นตัวยาวได้นะคะ เดี๋ยวจะมีเสื้ออีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะแขนกุดนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมๆค่ะที่พี่มณฑาเคยทำซึ่งบอกเลยนะว่าขายดีมากนะคะ ตัวนี้ขายดีมากแขนกุดตัวสั้นค่ะ พี่มณฑาทำเป็นสีเดียวกันนะคะ คือเสื้อสองเกงหนึ่ง เผื่อลูกค้าบอกว่าฉันไม่อยากใส่เสื้อยาว อยากได้เสื้อสั้นนะคะ ก็แนะนำตัวนี้นะคะ เสื้อสั้นก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ใส่ลักษณะนี้ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ เท่นะคะทุกคน ส่วนกางเกงก็เป็นยางยืดรอบตัวนะคะ ไม่มีตะเข็บข้างเหมือนเดิมค่ะ กางเกงพี่มณฑาจะมีตะเข็บ ตรงเป้าอย่างเดียวนะคะ แล้วมีกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ ข้างหน้าสองใบนะคะ พี่มณฑาเรียกว่ากางเกงรับทรัพย์ ตัวนี้นะคะ เสื้อด้านหลังจะเป็นต่อนะคะ เป็นต่อด้านหลัง แล้วก็เจาะตรงคอนะคะ ติดกระดุมหนึ่งเม็ดค่ะ เดี๋ยวพี่มณฑาจะมาใส่หุ่น โชว์ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ นี่นางแบบพี่มณฑาสวยไหมคะ สวยเนาะ นางแบบใส่แล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ มันจะปิดพอดีเลย แล้วก็มีเสื้ออีกตัวหนึ่งนะ ที่นางแบบถืออยู่เนาะ สวยงามค่ะเซตนี้นะ เนี่ยสี คือสีนี้ค่ะตรง เมื่อตอนที่รีวิวครั้งแรกสีมันเพี้ยนนิดหนึ่งนะคะ อันนี้สีตรงพอดีเลยนะคะ สวยงามนะคะ เซตนี้ ใครสนใจก็ทักทายพี่มณฑามานะคะ เซตนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ กางเกงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาใส่ เห็นไหม นางแบบเขาหลวมอ่ะ พี่มณฑาจับล้วงมือไปได้เลยนะคะ กระเป๋าใบใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมีอีกลาอีก อีกตัวหนึ่งนะคะ ให้ดูเป็นผ้าลายนะคะ ผ้าลายก็เป็นเซตเหมือนกันนะคะ เป็นตัวยาวนะคะ เป็นตัวยาวแล้วก็มีกางเกงขาสั้นข้างใน ผ้าลายนี้พี่มณฑาทำออกมาสองเซตนะคะ คือสองชุดเสื้อสองตัวกางเกงสองตัวนะคะ ทุกคนสวยงามมากค่ะ ผ้าลายนี้พี่มณฑาเคยทำแล้วนะคะ เป็นแบบ เอ่อ คอเต่านะคะ แล้วก็ตัวสั้นกางเกงขาขาแยกปลายบานนะคะ ตัวยาวนะคะ รอบที่แล้วเคยทำแล้วนะคะ ใส่สวยมากนี่เวลาเรามองหุ่นว่า เอ๊ะ ทำไมหน้า เอ่อ ตรงจักรแล้มันอ้านะ หุ่นเขาตัวเล็กค่ะ แต่ถ้าเป็นคนใส่จริงๆทุกคนชมนะคะ ใส่แล้วแบบ เอ่อ ทุกคนบอกว่า เออ ทำไมใส่แล้วมัน มันไม่ เขาเรียกว่ามันไม่ ไม่อ้านะคะ คือเสื้อแขนกุดส่วนใหญ่เขาซื้อใส่แล้วมันจะเปิด เปิดข้างหลัง เปิดข้างหน้าอย่างเงี้ย แต่เขาใส่สวยมากๆนะคะ ตัวนี้ เอาละค่ะ เพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักทายพี่มณฑามานะคะ พี่มณฑาก็ อัปเดตให้ดูนะคะ เอ่อ รอบนี้ก็สองสีนะคะ สองสี พี่มณฑาทำสองสี สามชุด แล้วก็อีกเสื้อคอเต่าเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักทายพี่มณฑามาได้นะ พี่มณฑาต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ เอ่อ เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือน เอ่อ ในคลิปต่อๆไปของพี่มณฑาด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับ เอ่อ คลิปนี้พี่มณฑาต้องขอ เอ่อ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วถ้าทำชุดใหม่เมื่อไหร่พี่มณฑาก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะ โชคดีมีความสุขจ้า บ๊ายบาย